ในส่วนของผู้สนับสนุนก็เป็นคุณกิตติศักดิ์ สินวราทรัพย์ คุณบุญศักดิ์
ห้างร้าน คณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัด ที่ปรึกษา
บริจาคสิ่งของรวมน้ำใจวันนี้นะคะ จังหวัดลำปางได้กำหนดการจัดงานฤดูหนาวและของดีนครลำปาง
นะครับ ภายในบริเวณงานฤดูหนาวและของดีนครลำปาง ซึ่งกำหนดจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 10 กำลังทรัพย์ และความร่วมมือจากทุกท่าน หรืออาจจะเป็นทางใดทางหนึ่ง สนามกีฬากลางจังหวัดลำปาง โดยมีวัตถุประสงค์ในการจัดกิจกรรมร้านมัจฉากาชาด รวมทั้งสนับสนุนกิจกรรมสาธารณกุศลภายในจังหวัดลำปางครับ สภากาชาดไทยมีอุดม
ค่ะ ในลำดับต่อไปนะคะ ก็ขอเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางนะคะ ก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของจังหวัดลำปางนะคะ โดยการนำของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง ท่านชัชวาลย์ ฉายบุตรนะคะ ท่านรองศาสตราจารย์ ดร.สุพรรณี ฉายบุตรนะคะ แล้วก็จะจัดหารายได้นะคะ นำไปสร้างสรรค์กิจกรรมที่เป็นประโยชน์ในการปฏิบัติ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็มากันพร้อมนะคะ ที่เห็นก็จะมีท่านชนาธิปนะ
ลำปางได้ฝากขอบคุณทุกหน่วยงานและทุกท่านที่ร่วมงานกัน ครับ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางเราก็จะไปพบทุกอำเภอเลยนะครับ เพื่อจะ
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางพร้อมท่านนายก
แล้วก็
นะคะ
สักครู่นะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางเราก็จะได้พบปะนะครับกับทุก ซึ่งหน่วยงานนะครับที่ครูแดเองนะครับทำงานที่นั่น
ค่ะ
แล้วก็ต้องประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับ เพราะว่าตอนนี้นะครับประมาณ ทีหลังนะครับ
ใช่ค่ะพี่น้องประชาชนหลายคนนะคะ ที่ต้องบอกเลยว่าปีที่แล้วพลาดโอกาส ค่ะหลายๆบริษัทเลยนะคะเดี๋ยวสักครู่ปางค่ะ
เนี่ยสองยศแล้วเนี่ย
เดี๋ยวสักครู่นะคะ
เนี่ยฝนตกฝนตกฝนตก
แล้วก็ตอนนี้
นั่งลุกก่อน
ท่านนะคะ แล้วก็มีท่านที่ปรึกษา
อ่ะด้านนี้นะครับ
งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับ จังหวัดลำปาง
หน่วยงานในสังกัดกระทรวงการคลังนะคะคิดว่าจะแบบถ่ายเยอะๆเลยนะคะเดี๋ยวสักครู่
ครับทุกคืนเลย
นะคะทุกๆอำเภอก็จะมาสลับกันมาช่วยงานนะคะ คุณแม่กิ่งกาชาดเราต้อนรับทุกท่านนะคะที่เข้าสู่บริเวณ กิจกรรมวันรวมน้ำใจนะคะของ